ทันเนาะดินบล็อกนี่เนาะ
เอาเรียบร้อย
พี่น้องเอ้ย
หนึ่งให้ดิ
เพราะว่าเหยียบเมื่อวานนี่
มื้อหนึ่งนี่ได้จักพันเหยียบนี่เฮ็ดนี่
สี่พันปลาย
โอ้มื้อละสี่ห้าพันเนาะ
บ่หึงค่ะแสดงว่านี้ได้เลย
เพราะว่าหลายเจ้าแม่นบ่อ้าย
ได้
อืม
เที่ยก็ราคาเฮาก็มาเอานำ
เอา
อืม
ทางเพิ่นแล้วเด้อโดยเมื่อเฮาสิเริ่ม
มีห้านนอกมาเอานำ
โดย
วันจันทร์สิเริ่ม
ถึงเพิ่นนั่นแหละแหละถึง เอฟ สอง เอฟ ซี ที่ซอยเรือเนาะ เนี่ยซอยเรือผ่านมาแล้วก็ อันมีซอยเพิ่มไปอีกก็มีกำลังใจสู่ไปเรื่อยๆนำกันเนาะ
โดย
คือเฮ็ดแล้วผู้ขาก็บ่มีมานี่ก็เริ่มจากนับหนึ่งหมดอิหยังก็ได้
โดย
อืมมาตักมาปลูกมาสร้างนี่ก็เริ่มนับหนึ่งหมด
ขอให้ เพิ่นสุขภาพเข้มแข็งหั้นแหละผู้ขาก็บ่มีหยังที่ว่าตอบแทนเพิ่นก็มีแต่คำขอบคุณเลยแหละขอบมุกขอบใจเพิ่นเลยแหละเฮาก็
โดย
ทุกข์ยากเนาะ ผู้ขาก็ทุกข์ยากกับเพิ่นช่วยเหลือมาก็หลายแล้วก็ขอขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
โดย
สุขภาพเข้มแข็งและ
ก็ให้บุญคำนำสู้เพิ่น
ตู้ชิดนี่แหละซุ่มมันตู้เล่นนี่แหละ
ถูก
ตู้อัน
ตุไซ
สู้ไส้
โดย
คือกันเนาะให้
กันเบิดสุขุ
อยู่ดีมีแห้งเนาะ
อยู่ดีมีแห้ง
โด ย
ไปทางใดก็ขอให้ปลอดปลอดภัยแหละบ่ให้ไปบ่ให้ค่ามาบ่ให้ของเลยขอให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคนนะ
โดยโดยเอ้า
ที่ว่าผ่านมาก็ช่วยมากก็หลาย
สิ่งใดขอได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนา
โดยโดย
กราบสบายดีและก็สวัสดีเด้อพ่อพี่น้องเด้อสบายดีกันเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย สมองชุบอนเนาะมื้อนี้ก็พบพอกับช่อง YouTube น้องตุไซปันสุขอีกแล้วพี่น้องเฮ้ย ยังอันนี้โอ้เงิน พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาถิ่มเงินอยู่นี่เนาะผู้ อ่าทางเงินทางกับข้าวกับไผพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยฮะ
สบายดีเด้อ
สบายดีสบายดีตุเด่น ไผมาถิ่มยังอันนี้ เอาซื้อเลขนี่
แม่นของพ่อต้องมีบ่
เอาไปให้เพิ่นเด้อกับไผเพิ่นไปจักเนาะ
ไปแล้วเนาะ
โดยพี่น้องเอ้ย
ใช่ไหมน้ำมือแล้วตากเครื่องได้นี่
แต่ว่าเด็กน้อยเอามาลิน ก็คือว่ามื้อนี้เนาะก็เป็นอ่า อ่ามื้อ นัดไม้พี่น้องเอ้ยดินบล็อกเนาะ เพิ่นก็สร้างดินบล็อกตั้งแต่เดินเติบแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็เฮ็ดนำบ่ทันมื้อนี้เพิ่นก็เอามาส่งแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเฮาก็สิได้ เอามาส่งให้ทางครอบครัว พอมีเพิ่นแล้วก็สิลุยเลยแหละป่านนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าอุปกรณ์นี่มาครบหมดแล้วป่านนี้พี่น้องเอ้ยดินบล็อกดินบล็อก ดินทรายปูนช่างมาเบิดแล้วเนาะ อ่าก็สิได้ลุยเลยพี่น้องเอ้ย
ถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่า
ได้ครบเลยปัญหาบ่
ยังอันเอามากดเจ็ดน้อยบ่หรือแปดน้อย
อ่าคิดว่าบ่ได้ปัญหา
สบายดีเด้อพอมี
สบายดี
เลย
มื้อนี้ได้เบิดเลยปัญหานะ บ่ได้ที่มื้อนี้
<laughs> บ่ได้
เพราะว่าทางเจ้าของห้างเพิ่นก็บอกว่าอาจจะได้แปดร้อยหรือเจ็ดร้อย
โดยสบาย
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่าดินบล็อกนี้ยังบ่ได้ครบซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็เสียมาส่งก่อน
อ่า
ครึ่งหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะเจ็ดร้อย แปดร้อยนี่แหละ
ร้อยก็ไอ้บ่าว
แปดร้อย
แปดร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ก็ยังเหลืออยู่อีกประมาณ
เพื่อในบ่นี่เพื่อแจก
เพิ่นสั่งพระ สองพันบ่ครึ่งครับพี่น้องเนาะ อ่า
ลงไปได้ไหมลงไปได้ไหม เอาเลย
เอาเพิ่นจะลงอยู่ได้บาทนี่เนาะ โอ้มากันจักคนน่ะนี่สี่บ่ โอ้สี่ห้าคนเนาะพี่น้องเนาะ
สองแล้วผลลง
อ่า
ค่าลง
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อไปไปเบิ่งเพิ่นเอาลงพี่น้อง
ดินพอดีฝนตกแจกให้เนาะพอดีง่าย
อืม
ไว้ดอกมืออาชีพ
เป็นเซียนพอแห้งเลยเนาะ
โดย บ่เซียนมาได้เลย
<laughs>
เฮ็ดไปเรื่อย
เบิ่งไปเรื่อย
เอาโดย
โอ้
สู่เด้อ
ๆลงไว้อยู่
โอ้ไอ้มาสี่คนเนาะ
<laughs> พอดีเลยว่ะ
มาสี่จะถามหาเนาะ ก็ว่าพี่น้องเอ้ย อื
ว่าเมียก็รู้จักความเนาะโอ้รู้จัก
ม
เออ
ว่าแดด
แม่นเขาบอกให้เรามาบ่
<laughs>
เออโดยสบายดีสบายดี ที่ดื้อไปใส่ได้นอนเลย
ขี้ดื้อนอนมันขี้ดื้อบ่นอนก็สิไปซอยนอนดินบอกกัน
เออนอนอยู่พุ่นบ่
อืม ซอยซอยยังซอยทับตีน <laughs>
อ่า
อ่าไวอีหลีนี่เนาะปุ๊บปุ๊บปับปุ๊บปุ๊บปับโลด
ไว้ยังไง มืออาชีพ
อืมเพิ่นบ่ได้ใส่ศพมือเลยอะนะผู้ ใส่ผู้เดียว
ใส่อยู่
ใส่ผู้เดียว
ตรงมือหนัง
อืมแต่ว่าบางบางบ่อนนี่เพิ่นมีหยังก็ไอ้ตุชิดแบบ
เล็กหิวนะบ่
แม่นแบบคืออันเฮือนสะบัวฮะเด้
เล็กก็ มันมีอยู่
แบบนั้นก็คัก
ไว้บ่ยังเป็นนั่นก็ไว้อยู่บ่
เพิ่นบ่อยากใช้อ่ะ
แบบนั้นมันบ่เจ็บมือเพิ่นหิ้วเทอละสี่เทอละสี่เลยแบบนั้น
โอ้
<laughs>
เจอสี่เลยบ่
แม่นเพิ่นอาจจะบ่เจ็บมือ
เพิ่นเอาเล็กก็เอาเด้ มันมันจะเป็นเล็กเป็นหูก็
แม่น
ก็ อ่าก็เอาคักตัวนี้
ไว้เนาะเพิ่นก็ลงเนาะ
เออทางนี้เนาะเนาะ
ทีแรกเพิ่นนัดวันศุกร์แล้วนี่คิดว่าสิบ่ได้
สิไว้เนาะ
ไว้อยู่เพิ่นเล็กให้
อืม
หัวมัน
ขึ้นได้นี่
หัวมีบล็อก
ก้อนสี่พัน
แสดงแสดงว่ายังบ่ทันฮอดห้าพันเทื่อ
ยัง เอาไปซื้อทันเอาไปซื้อได้น่ะสามพันเก้า
โดย
พอเพิ่นแจ้งว่ามันขึ้นแล้ว
ป้าแดดแท้นี่ตัวเด่นขอยสิบ่เป็นวินบ่นี่ป้าพี่น้องเฮ้ย แหมแห้งเรียนนี่เนาะ
เอาไป
โอ้ย
เอาพอได้
คันเป็นลมใครเนี่ยบ่ได้ผัดเย็นๆน้อย
พอได้เย็นเนาะ
โทโทโทบ่แม่นแล้ว
เป็นวินบ่ต้องเป็นเด้อเป็นลมเอาเย็น
เย็น
เป็นแอร์แห้งดีนี่
<laughs>
อ่า
มันฮ้อนใส่ปีใหม่เนาะพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ว่าปีใหม่สงกรานต์นี่ก็สิฮอดเลยอีกสองอาทิตย์
โอ้ตอนนี้ยังสีออกได้นี่สีตก
นี่ก็วันที่สี่แล้ววันที่สิบ สี่ สิบห้า สิบหกก็น่าจะเป็นสงกรานต์พี่น้องเอ้ยเนาะ หลายคนก็ บ่มีเลยบ่ เอฟ ซี อัน ฝากเงินมาให้ลิ้นปีใหม่นี่ <laughs> ข่อยบ่มีเงินได้ข่อยสิยืมไว้ตู้ซิดแล้วบาทนี่บ่มีเงินปีใหม่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> หยอกหยอกเด้อพี่น้องเด้อคันได้แท้ก็เอา
อันอันนี้นี่ กาตัวใดก็อันนี้
สี่สิบ
เลยคันละสี่สิบบ่
จ้า
จะนับเด้อจะนับเอ็นอยู่หรอครับ นับเป็นบ่
คันละสี่สิบนี่ก็สิพอฮู้อยู่
โดยจะการเบิ่งพอ
โดย
เรา
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็
เล็กเพิ่นบ่ได้เอามาให้เลยบ่
ฮอดแห้งพี่น้องเอ้ย
มีเล็กบ่
เออ
แม่นคือว่าเล็กเพิ่นว่าใช่
เล็กอันนั้นยัง
เอาเล็ก
สามเส้น
เล็กสิบ
แม่น
เล็กสิบเด้อสามสิบ
เลขสิบตัน
เดี๋ยวหน้าย่าน ยังของใช้ย่านออกมาก่อนประจัก
เฮาสิเทคานดุมแล้วเฮาสิบ่มีเล็กใช้ได้นี่
อ๋อ
เพราะว่าช่วงเพิ่นนั่นแน่ยันเพิ่นลืม
มื้อหน้าเพิ่นลงเนาะเพิ่นเอามาให้พิษ
เทคานเลย
ลงแล้วมื้อนั้นเด้เด็กน้อยส่งคืน
เพิ่นเอาเล็กน้อยมามาเกินมื้อน่ะฮะ
เพราะว่าเฮาสิเทคานด้วยไว้นี่นะประมาณวัน
โอ้เพราะว่าพอดีมาเที่ยวหน้าพอดี
โดย
มากับเจ็ดร้อย
ยังเท่าไดบัดนี้
เจ็ดร้อย
อ๋อ รวมเบิดนี่พันสี่
พันห้า
พันห้า
ตัวนี้แปดร้อย
โอ้ตัวนี้แปดร้อย
ให้ให้ชุมเจ้า
อืม
อันถามเพิ่นให้นำเด้อยันเพิ่นลืมอีก บ่แม่นหยัง
มึงในบินมันบ่เห็นเล็กนะ
เพิ่นสิเสียเที่ยวเพิ่นมาส่งเล็กเช้าเช้าเส้นน่ะเนาะ
แม่น
แค่นี้การมาส่งดูอยู่ของบ่าวเชียงของทาบุญน่ะส่งอยู่
โดยโดย
บ่มามื้อนั้นเพิ่นลงเด้มื้อนั้น
เนาะ เพิ่นเฮ็ดนี่ก็ป้าเฮ็ดน้ำก็บ่อยากทันเนาะดินบล็อกนี่เนาะ
เอาเรียบร้อย
พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเหยียบเมื่อวานนี่
มื้อหนึงนี่ได้จักพันเหยียบนี่เฮ็ดนี่
สี่พันปลาย
โอ้มื้อละสี่ห้าพันเนาะ
บ่หึงค่ะแสดงว่ามื้อนี้ได้เลยเถอะเจ็ด
เพราะว่าหลายเจ้าแม่นบ่อ้าย
ได้
อืม
เที่ยวก็ราคาเฮาก็มาเอานำ
เอา
อืม
ทางเพิ่นแล้วเด้อ
โดย
มื้อเฮาสิเริ่ม
มีห้านนอกมาเอานำ
โดย
จ้ะ
วันจันทร์สิเริ่มเฮ็ดเลย
จ้ะ
เฮ็ดบ่ทันเนาะ
บ่ทัน
โอ้ลูกค้าหลายว่าซั่นซะ
ขาประจำเฮาก็หลาย
โดยโดยโดย โอ้ยแหมคาพี่น้องเอ้ยบาดนี่โอ้ยใส่ส่งขาสั้น <laughs> ส่งขาครึ่ง
จะได้ไปบ่ายจังหน่อยสิ ไปงานนี่ได้หนึ่งบ่ายสิบสอง
ข่าวบ่ลงข่าว
ลงเข่า
พ่อบ่
โดย
ยามคือยามฮ้อนนั่นนี่นี่ย่านอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ ย่านแต่โทรศัพท์ฮ้อนย่านมันอัน
ไป
ดับพี่น้องเอ้ยบางเทื่อมันฮ้อนแฮงแล้วสิเฮ็ดให้โทรศัพท์เฮาแบบว่า
บ่ได้บ่ได้ผ่านหยังเลย
มันสิดอนออกแต่กล้องเองพี่น้องเอ้ยบางเทื่อบางเทื่อก็ลิ้นบ่ได้ค้างบางเทื่อเนาะ
เรียนว่าบอกเลขคิว ว่าสิได้ถือหกโตเด้
ไปเห็นกล้วยทุกเนาะ
โดย
หักเลย
นี่ต่างแล้วแบ่งมันกินน้ำแน่หลาย กิน จ้างกัน กินเด้ออยากมากล้วยเด้อปิดกินได้มันเกลืออยู่หอยไว้ มันสิหล่นหมดแล้ว
เบิดเขาบอกเลยอย่าไปบอกเขาเลยบอกเลยนะ
ปิดโน้ต
ปิดเอาดีแล้วเนาะ
ปิดอ่ะ
เขาเอาเป็นพวงเลยนะติ
ไว้บอกปิดแต่ว่า
บาง
ไวไวไวอ่าปุ๊บปั๊บ
ไปเนาะ ปุบปับปุบปับเลย
พอดีเห็ดกองหนึ่งสี่ร้อยนี่เนาะ
แมน จวดจวดเสมอสิ
มันยิ่ง
มันแตกกับทิ่มลงไปไว้เลยบ่ไว้กอ
จะมาเด็ด
ยังใส่อยู่กับปะออกก่อนหรอวะ
แตกจะก้อนเด้อจือเด้อ ใต้ข่อยเด้อหรือมันแตกเด้อ
มันเหลืออะไรตีกราฟนะ
มันเหลืออะไรตีครับถ้ามันเหลือพอแล้วเหลือกับป้าไว้นี่เลย
ขาดมันบ่พอแล้วมาเพิ่ม
เนาะเหลือกะตีกราฟ
กันแตกแล้วเอามาเพิ่ม
<laughs>
เหลือก็เอาไว้นี้ จะได้เจ้าเมื่อเมื่อยคือเก่าอีกป้าไว้นี่
อย่ามันนักรถชุเจ้าเนาะ
สินักโล
นักรถแล้วก็นักคนพร้อมได้
เอาเอาเอาโอ้ไวดีพอดีสิบนาที นาทีพอดีแล้ว
นั่นเนาะ
ไวไวเก่งดี
ขนาดไอ้ตัวซิดย่อนี่บ่เกินสามก้อน ทับตีนตัวเอง
เดี๋ยวว่ามือขาดหนึ่งสามก้อนป้าโจ้ว่ะ
โอ้
คือว่าหกก้อนเลยเนาะ
<laughs>
ได้คือกันข่อยเฮ็ดกระแตศีซ่าแน่ บ่ไวคือเพิ่นเฮ็ด
ประมาณพอแล้วอันค่ำๆ
พอดีแล้ว
ตกเย็นแล้ว
หกโมงแรงพอดีกินข้าวแล้ว
<laughs> แม่นพอดีแบบกินข้าวแรงเลย
อันนี้เละหิวเพิ่นก็มีอยู่หั่นน่ะแม่นบ่
มีพ่อตัวนี้
เล็กมัดน่ะเนาะ
มีพ่อ
เล็กนี่ทอเนาะ
เจ้า
มีเทคนิคเฉพาะตัวนี่
เล็กแม่งานหิวนะก็มี แต่มันชีช้ากว่า
อืมคันใส่เล็กเลยซ่าก็บ่ซ้ำมือเนาะ
มันมันบ่คือรถฮุนไดมันเตี้ย
โอ้
แต่เขาหิวได้ตัวน่ะ แต่รถสูงแบบนี้ต้องยืนกันนะนี่ก็
อืมโดย
มันขี่ไวกว่า
ตอนเอาขึ้นนี่ก็คนขึ้นนะนี่บ่
อ่ารถพวกลิฟต์จก
โอ้
แม่นความตุกคำเนาะ
ปกลิฟ
รถปกลิฟ
แต่เจ้าเอิ้นรถโยกชาวเอิ้นรถโยกชาวเอิ้น
รถยก รถยกแหละคนที่เข้าใจกลัวก็มันนี่
แม่นคันรถปกลิฟแต่บางคนก็บ่เข้าใจ
จะไปว่าแม่กับคนชาวบ้านเฮานี่
บ่บ่ฮู้
ฮู้จักว่ารถปกลิฟ ว่ารถตำรวจผู้แหละรถโปลิสผู้แหละ
<laughs>
ว่ารถโปลิสผู้แหน่
โปลิสนั่นมันพวกลิฟต์เลย
เอาตัวเจ้ากองกองแล้วก่อนเจ้ายาได้เก้าขาสิบขานี่เนาะสิบขาแล้วหดสี่ร้อยก่อน
แม่น
แล้วสี่ร้อยก่อนเครื่องเช่าบ่
อ่าพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยระวังระวังระวังตีนตีนตีนไม่ได้เป็นห่วงหยังดอกห่วงห่วงตีน
เมื่ออาชีพเพิ่นบ่ย้านเพิ่นว่า
โอ้คันถึกนี่ก็เจ็บเป็นคือกันได้
เพื่อเพิ่นสิผ่านมาฮอดนี่ถึงบ่ได้เทื่อแล้ว
โอ
ทดสอบมาก่อนเลย
้
โอ้
เนาะ
ยแบบนักมวยเด้นี่นะ
เฮ็ดให้คอยเบิ่งนี่ก็ซะเนาะ
แบบนักมวยเด้นี่นะซ้อมมานักมานักเนาะ
กันแจงนี่จักจักสิบนี่กันแจงนี่ คือมาฮอดบ่สิบ
เหลืออยู่เก้า เหลือเก้าก้อน
เออเอามากันแต่งนี่เก้าบ่
ปกติก็หลายอย่างไรมันหัง
แตกน้ำเนาะ
แตกไปน้ำแล้ว
มื้ออื่นพุ่นแหล้วเนาะมื้ออื่นเอากันมาให้อีกมื้ออื่น
เจ้าเจ้า ได้
กันจักห้าสิบก็ได้มื้ออื่น
เออบ่กล้วยอยาก
แล้วเรียบร้อยบัดนี้เนาะ
แล้วเรียบร้อยบ่
อ่าเอาเอาเอา
ใจขอบใจ
โอ้
ขอบใจหลายๆเด้อ
เออ
เจ้า
โดยโดย
อืม
ทางปลอดภัยบ่ได้เจ้านับมึงเด้อ
เงินเงินจ่ายเพิ่นแล้วบ่เงิน
ฮะ
เงินจ่ายเพิ่นแล้วบ่โอ้เรียบร้อยอืม
เรียบร้อยจ่ายคำเฮียเพิ่นแล้ว
ยังไปส่ง
ติดตามสี่ร้อย
ยัง
ยังแต่ยังแต่
ยังแต่เทื่อหน้า
เพิ่นติดหนี้เฮาอีกแล้วนี่
อืมดินบล็อก
แม่น
เอาปลาข้าวห่มบัดนี้เฮาเนาะแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่ เอา เพิ่นแหละแห่งมืออาชีพ อืมเอาเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยปังเข้านี่ป้าสิโทสิบ่ได้แก่เมื่อคืนเบิดบ่ เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย ได้ออกมาแล้วบัดนี้มาส่งเขาเดียวพี่น้องเอ้ย หลายคนเนาะพอเขาสิบสิบนาทีพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาลง อ่า คือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยกะ ส่งบล็อกเนาะมีแต่ ลุยเลยค่ะพี่น้องเอ้ยทางเรือนมันเอมีกันเนาะก่อเลยแล้วก็เอาดินเข้า บัดนี้พี่น้องเอ้ยเอ้า ได้กระฝากพ่อพี่น้องเป็นกำลังใจ ให้ทางทีมงานปันสุขเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อสิแล้วคือบ่แล้วเนาะเฮือนหลังนี้ก็เบิ่งไปนำกันพี่น้องเอ้ย
คือ
โดยไป
มาแล้วเพิ่นมาเพิ่นบ่
รวมทางครอบครัว พ่อกับแม่ให้มี อืมว้าโทษกล้องข่อยจนฮ้อน สิบ่ระเบิดบ่เนาะ
แหม
ข่อยย่านโทรศัพท์ระเบิดเดี๋ยวนี้ฮะ
อ่าโธ่
แดดเนาะ
แม่น
บอกว่าจะเป็นเป็นวินเป็นลมดิเป็นลมดีกว่า
โอ้ยอย่าดื้อนะ
ต้องเย็น
มาพี่นั่งพี่
ไว้มานั่งอยู่พี่อย่าดื้อลูก
บ่ดื้อบ่ดื้อนี่เอาเงินเนี่ย
ไปไป ไปไปกินนี่เขาได้ฮุบมาในมากิน
ไปไป
ฮุบผมลูกผมมา
กูยาไว้
ขอบใจแน่ขอบใจเพิ่นแน่ เด้ค่ะบ่ได้ขอบใจเด้อ
ป้าป้าป้า
อืมมาเล่นเด้อ
อ่ะเป็นจะไรบาทนี่
อืม
ครบเรียบร้อย
โดย
เนาะ
ครบครบอยู่บ่จะนับไปบ่
ว่าจะครบแล้วเบื้องนั้นบ่ทันนับเบื้องนี้สี่แล้ว
บอส
อ๋อ
คือว่ามีครบ
โดย
อืม
ดินบล็อกก็มีแล้ว
ปูนก็มีแล้ว
โดย
ปูนก็มีแล้ว
มีแล้ว
เล็กก็มีแล้ว
เหล็กก็มีแล้วตะปูก็มีแล้วทรายก็มีแล้ว
มีแล้ว
หินก็มีแล้ว
หินก็มีแล้ว
ยังแต่อย่างเดียว
ช่างก็มีแล้ว
มีแล้ว
อ่ามีครบเบิด เนาะมือเฮ็ดก็มีแล้วบาดนี้
โดย
เริ่มมือวันจันทร์เด้อ
โดย นับหนึ่งเนาะ
เรื่อง แม่นเรื่องข้าวเรื่องน้ำเรื่องนั้นอยู่แนวกินนะเพิ่นรับผิดชอบเพิ่นเอง
เพิ่นบ่ให้ยากนำ
ทางนี่นะเนาะอ่า
โดย
ดีนะตุนเนาะ
นี่แต่คำว่าเขามีน้ำจิตน้ำใจเขามีอ่าของอยู่ของกินแต่มันแซ่บเขาอยากให้เพิ่นกินแต่แล้วแต่เขา
โดย
แม่น
อ่าคำว่าเขามี
มากล้วยแล้วมันชุกเบิดปลาตาสร้างแล้วตัดมาไว้กันเนาะ
โอ้เพิ่นห้อยไว้อันนี้เลยพี่น้องเอ้ยมากล้วย
เบิดท่านี้บ่ตัดตัดมาอีกจง
<laughs> ป้าเหลืองคืออันกันกับอันอันนี้เลยเนาะ
เพื่อฮอดเพื่อฮอดอัน
โดย
วันจันทร์นี่ยันเน่าอยู่เนาะ
หมดก่อนสร้างเนี่ย
แต่ว่า แต่ว่าสิแจ้งแล้วนี่คำว่าเฮ็ดไปกับบัดช่วง
เอ้ามาแล้วทางนั้น
อ่า ช่วงสงกรานต์นี่อาจเพิ่นก็สิได้พักประมาณอาทิตย์หนึ่งมันประจัก
โดย โดย
ก็ต้องอยู่ มันก็ต้องลิ้นบุญน้ำครอบน้ำครัวเพิ่นน้ำมงน้ำพวก
แม่โดย แล้วแต่เพิ่นดอกตอนนั้น
แล้วก็สิได้หยุดช่วงน่ะเนาะ
แม่น
ข่อยก็อยากหยุดลิ้นบุญเด้ข่อยก็สงกรานต์ข่อยก็ได้
โดย แล้วแต่เพิ่นดอกตอนนั้น
อ่า มาแล้วบ่ตื่นนอนแล้วบ่
ตุชิดกับบ่อยู่เล่นกันจะบุญสงกรานต์ก็มามาพี่ก็ได้
อยู่พี่ก็ได้เนาะอ่าโดยโดย อ่าคิดว่าสิมาอยู่ในสงกรานต์ก็ได้
มามามาดิ อ่านั่งพี่มานั่งพี่มาสบายดีไหม
สบายดีสบายดี
อ่าต้องฮ้อ
สบายดีไหม
สวัสดี
นเลย
สบายดี
สบายดีลูกสบายดี
สบายดีสบายดีป้าป้าป้าถึงเอาเอาเงิน
สบายดีก่อน
ให้เงินนะ นี่สบายดี
สบายดีนี่
นมเบิดแล้วก็ยังดูดอยู่บ่อันนี้
ขนมสบายดีเอาขนมสบายดีทุยาก่อน
อ่ะสบายดีก่อน
อืม
เออทุยาทุยา
นมยังเพิ่นกินนี่
อืมมา
เล็กกระซอย
เออกินนมธรรมดาก็ได้เนาะ
ซอย เลย
โดย
อ่า
ว่ามันสะดวกเลย กี่ส่งเดินยาแล้วจะส่งให้กินแล้วสบายแล้ว
อ่า
แต่ว่ายากผู้เดียวหาเงินหมดซื้อนมให้กินหมดกูคนลูกเลี้ยงกันมานะ อืมแต่ละคนนะ
อืม
นี่ก็ซื้อนมให้กินคือกัน
เอาดีใจนำเด้อดีใจนำเนาะกา
อืม โดย
คือว่าคือชี อีกบ่โดนแหละถ้าเบิ่งนี่ อ่าคือสิได้เลิก ต้นแหละบัดนี้ มีแต่คิดเจ้ากะรักษา แต่ก็เบิ่งเอาช่วงที่เวลาเฮายังบ่ได้เฮ็ดกะ
โดย
รักษาเบิ่ง อ่านำกัน คือสิบ่มีไผมา
หลักมายังดอก
มาต้องดอกเดี๋ยวนี้
โดย
แม่น
เลย
อ่า
อืม
ยังจุดว่ากระโพกใช่แม่บ่
เพิ่นหยอกใช่แม่
หยอกแหละ
นั่งอยู่นั่ง
เนาะ
มันถือเพื่อนนั้น
ดีๆนั่งดีๆลุกมานั่งดีๆไว้
อ่า
จะดื้อเด้อ
เด้อเด้อตุชิดบอล
เอ้า
เอาเงินซื้อขนมเด้อ
บ่เฮ็ดเฮือนให้เด้อ
อืม
อ่า มีแต่รักษา สิ่งที่ดีไว้อันแหละคือเฮาเฮาที่ผ่านมาเนี่ยเนาะ
คุณงามความดีเนาะ
อ่า
ทำแต่สิ่งดีๆ
โดย
เอา ตอนเฮาบ่มี เฮาก็ เป็นโตของเฮาเพราะว่าเฮามีเงินมีชาติงามหลังงาม เฮาก็คือเก่าเฮา
โดย
ให้เป็นคนที่จิตใจงามบ่ให้เปลี่ยนแปลงนั่นแหละ
รักษาไว้
อ่า อ่า ก็เพราะว่า ก็เข้าใจเนาะหลายคนก็ เชื่อผู้ใดที่เพิ่นบ่มักเฮาเฮ็ดอันใดเพิ่นก็บ่มักแต่ก็อย่าไปสนใจตัวนั้นเนาะ
โดย โดย
อ่าเพราะว่า เฮาก็อยู่ของเฮาที่เฮาเฮ็ดให้ก็รักษาเอาคือว่าแหละเนาะ
โดย
อ่าบ่ เฮาก็บ่ไปเบียด เบียดเบียนไผไผก็บ่เบียดเบียนเฮาเฮาก็อยู่แต่ครอบครัวจุเฮาพี่น้องเฮานี่แหละอ่า
ต่างคนต่างอยู่
แม่นคืออยู่ผู้ใกล้กันกะถ้ามีหยังช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยคือเฮาเว้าแหละ
แม่น
โดย
อ่าเฮาก็เบิ่งกันแยงกัน ซ้ำนี่แหละเฮาฝากไว้
โดย
<laughs> เออซ้ำนี่แหละอ่า
อ่าเนาะ โดย
อยากอยากให้คนอ่าย่องแต่แนวงามๆแหละเนาะสมมุติว่าเพิ่นย่องก็โอ้
แม่น
อ่าตู้ซิดกับทีมงานปันสุขแล้วก็ ผู้ใหญ่อยู่ต่างประเทศเพิ่นซอยเพิ่นซอยคนถือก็ดีได้นี่ อ่าดุมัน รู้จักความ
โดย
นิสัยดี เฮาก็กล้าย่องเฮาก็ได้เฮาก็กล้าย่องเต็มปากเต็มคำเนาะ
แม่น
อ่าเฮาก็คำบัดโอ้ยซอยหยังอันนี้เพราะว่า
โดย
โอ้ยบ่ดีได้นี่ขี้ข้าแพ้คู่เพราะว่า
โดย
บ่ใช่ผู้นั้นให้ผู้นี้
ขี้คร้านนอนเว้น
อ่า บ่อยากให้มีแบบนะเอาแบบย่องคือคือเดี๋ยวนี้แหละชมเชยแล้วเฮาก็ได้
แม่ แม่น
เราเห็น
เนาะอ่า
ที่ผ่านมาก็ พื้นพื้นที่เนาะบ่มีเศษไม้เศษตอก
แม่น อ่า
เราสังเกตอยู่เดะ
บ่แม่นหยังดอกเนาะเก็บไป
โดย
เนาะ
ดังไผ
เนาะบ่คนอื่นก็มีคือกันตู้แต่ว่าเพิ่นก็อืม
เอ อ บ่ได้เก็บเนาะ
บ่ได้เก็บ
เอาเอาเป็นหยังเนาะ
เลย
คือเรื่องละครัวนี่ก็พังไว้เบิดแล้วก็เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยว มีแผนใช้อ่า นำบักจับแต่จ้างชีอีกบาทหนึง
จั่งสิแจ้งอีกเนาะ
โดย
บัดนี้พังเบิดแล้วบ่หลักหัวนี่
ยังแต่โตมันบ่อยากงามปานปานใดหั้นแหล้วมัน
ยัง
นอนของเฮาบ่นอนอยู่หั่น
แม่นละเลียนอน
เออตัวใดมันมันบ่งามนี่ก็พังรถแต่ว่านอกจากว่าคันขี้ไล่อะไรก็จังบ่เอา
แต่ โดย
อันนี้ซุ่มนี่นะมันมันดอกมัน
ฮอดแล้วบ่ร้อยห้าสิบเพิ่นเอามาให้
ยังบ่ได้นับนะพังสะก่อนพังเลยจัง
ฟังซะก่อนฟังแล้วสินับ
พังจนพอพู้นบ่จั่งสินับ
นับให้แน่เด้อมื้อนี้ แล้วข่อยอยากฮู้ว่าอันเหลือจักลักและข่อยสิบอกเพิ่นเอามาให้แล้วก็
แม่น
โดย
สิจ่ายเงินเพิ่น
โดย
คันว่าอันบ่พอเท่าไหร่แล้วข่อยสิให้เพิ่นเอามาอีกนะ
โดย
ตัวใดมันใช้บ่ได้เจ้าก็ บ่ต้องนับ
อ่าเรียนไว้ต่างหากเอาบอกเพิ่นว่าเอาไปคืนมันใช้บ่ได้
ก็เออเรียงไว้ต่างหาก เอ่อคืนเพิ่น
เปลี่ยนตัวมาให้แน่แต่ว่าอันสิขี้ไล่ก็ขอแต่ว่าให้มันใช้ได้อันนี้มันเขาจะมันแมงมันหยังคือมัน
มันดอกเนาะ
ใช้บ่ได้เลยนะเขาก็บ่เอามันดอกหวานจ้ะ
ตอกตะปูใส่ก็บ่อยู่ก็บ่เอาเด้
แม่น โอ้ยเทพุทธเทวดาฮ้อนดิ
<laughs> โอ้ยตกใจหมดเลย
มัน
เนาะ
มันฝนตกก็
เอา
เฮ้
ตี้มันฝนตกเนาะตุจีเนาะ
ฝนตกตีเอาฝนตกมนุษย์นี่อะไร
เฮ็ดแนวใดก็บ่ดีเนาะ
เทวดาก็จักตัวเสียวได้เด้มนุษย์เอ้ยเทวดาก็ บัดฮ้อนก็ว่าฮ้อน
อ่า
ลมแห้งได้ก็ติว่าลม
ย้าน
ฝนตกก็ว่าเปียกจักสิเฮ็ดอะไรบาดนี้
ยาก
บัดยามหนาวก็ติว่าหนาว
อยู่ยากว่ะติ
อยู่ยาก
อยู่ยาก
ต้องเอาแบบพอดีพอดีบ่ฮ้อนบ่หนาว
มันฮ้อนแต่ที่ว่าฮ้อนเนาะ
อาบน้ำยาก
เนาะ
เอาแบบว่าบดแน่หั้นนะ <laughs>
มันหมดแน่เฮาะแดดแน่บ่
เอาไปว่าบดแน่เด้อเอาไปบดแน่ได้ อย่าเอาแดดไล่เทวดาเอ้ย
อ่า
โอ้ยเนาะจังไหนเพราะว่าบดแน่ปตาเครื่องบ่แห้งบ่ว่า นั่นแห้งอีกว่า
เครื่องมินอัพ
เมื่อยได้บ่ได้เป็นเทวดาก็เมื่อยคือกัน อย่าว่าแต่มนุษย์เพิ่นก็เมื่อยคือกัน
เพิ่นเมื่อยแล่นนำอยู่เนาะเพิ่นว่าแต่
เพิ่นก็เมื่อยจักสิเฮ็ดอะไรให้มนุษย์พอใจเพิ่นก็ได้
มามามา
โดย
เจ้าอย่าดื้อเด้อเจ้าอย่าดื้อเด้อ
อ่า อ่าผู้ทุกข์ก็
อย่าอมแม่อย่าอม
อยากรวยเด้เพราะว่าอ่า บัดรวยแล้วบัดยังบ่พออยู่โอ้ยอยากมีกว่านี้เด้เพราะว่า จัก
มีไปเรื่อยดิ
แม่นจักสิ
โดย
บ่มีเนี่ยพอบ่มีเมืองพอ
เอาได้ใด อ่าเห็นใจเพิ่นอยู่เทวดานี่เนาะฮู้เด้อเด้อข่อยฮู้แล้วว่าเมื่อยคือกัน
เนาะ
<laughs> ทั้งที่ก็เมื่อยอยู่แต่ยัง
เฮ็ด
อ่า
สู้ได้เนาะ
โดย
อ่าสู้ไป
ก็เฮ็ดนำบ่ทันเนาะ
เพิ่นก็คือการเพิ่นก็ได้
โดย
ผู้หนึ่งกดคอได้หนึ่งผู้หนึ่งกดคอได้หนึ่งจักสิเบิ่งแนวใดเพิ่นกะ เนาะ
แม่น
แล้วเพิ่นจังหมายไว้เพิ่นจะเขียนไว้มาเบิดเลยเนาะ
โดย
หนังชีวิตของแต่ละคน อ่าเพิ่นเขียนไว้เบิดแล้ว
โดย
เฮามาเจอกันนี่เพิ่นก็เขียนไว้ได้นี่
เออ
เฮาเขียนไว้เบิดแล้ว โชคชะตาฟ้าลิขิตเพิ่นว่าเนาะ
โดย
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 อ้าวฮ้อนบาดนี้
เนาะ
มีหยังสิเว้าก็เว้าเด้อ
เออลมเย็นแม่ตู้ไว้บัดนี้
อ่าเว้าเบิ่ง
ข้อยก็เบิดแล้ว
เย็นแล้วติ
เว้าเบิ่ง
เออเย็นแล้วบัด
เว้าแล้วเด้อเว้าเบิ่ง
มีแต่ว่าพ่อไอ้มีกับแม่จักเว้าหยังบ่กับผู้ใหญ่เนาะ
อ่า
เอาว่า
อืม
เอามาบัดบ่มีหยังหลายเนาะมีแต่ว่าอยากฝากความขอบใจถึงเพิ่นนั่นแหละและ
โดย
ถึง เอฟ สอง เอฟ ซี ที่ช่วยเหลือเนาะ
โดย
เนี่ย ช่วยเหลือผ่านมาแล้วก็ คันมีช่วยเพิ่มไปอีกก็ มีกำลังใจสู้ไปเรื่อยๆนำกันเนาะ
โดย
คือเห็นแล้วผู้ข้าก็ บ่มีมานี่ก็เริ่ม จากนับหนึ่งหมดอิหยังก็ได้
โดย
อืมมาตักมาปลูกมาสร้างนี่ก็เริ่มนับหนึ่งหมด พอผู้ข้าเนี่ยคนบ่มีก็อยู่สมบ่มีมันจังซี่แหละ
มีเพิ่นมาซอยมีผู้ใหญ่มาซอยเนาะ
มีเพิ่นมาซอยค้ำ โดย
มีเพิ่นมาเมตตา สงสารเนาะ
โดย
เฮาก็เบิ่งเอาเนาะ
เว้าเนี่ยตื่มนี่
เอาต่อบ่ว่าแม่ว่าหยัง
<laughs> เว้าได้ไหมเจ้าก็ อวยพร
เอาแล้วขอบใจเพิ่นเลย
ขอขอบมกขอบใจและทางผู้ใหญ่เพิ่นก็
แม่น
ช่วยสู้มาเนาะผ่านมาก็ขอให้ เพิ่นสุขภาพเข้มแข็งหั้นแหละผู้ข้าก็บ่มีหยังที่ว่าตอบแทนเพิ่นก็มีแต่คำขอบคุณเลยแหละขอบมุกขอบใจเพิ่นเลยแหละเฮาก็
อ่าโดย ตอบแทนเนาะ โดย
ทุกข์ยากเนาะ ผู้ข้าก็ทุกข์ยากก็เพิ่นช่วยเหลือมาก็หลายแล้วก็ขอขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
โดย
สุขภาพเข้มแข็งและ
โดย
ก็ให้บุญคำนำสู้เพิ่นเนาะ
บุญค้ำนำสู่เพิ่น
โดยโดยอ่า
โดย
อืม
สาธุเนาะ
นะ
กะสิ
คนขอปรารถนาได้ๆก็ให้ขอให้เพิ่นได้สิ่งนั้นแหละ
หักษาไว้เนาะ
สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ
โดย
สมความมุ่งมั่นปรารถนา
โดย
โดยอาสาธุเนาะ
สาธุเนาะบุญคำบุญชูเพิ่น
โดย
ทั้งอัน ซุมตู้ชิดนี่แหละซุมอันตู้เล่นนี่แหละ
สาธุ
โดย
อืม
ตู้อัน
ตุไซ
ไส้
สุใส่คือกันเนาะให้
โดย
คือกันเบิดสุผู้สุ
โดย
อยู่ดีมีแห้งเนาะ
คนแหละให้อยู่ดีมีแรง
โดย
โดย
ไปทางใดก็ขอให้ปลอดปลอดภัยแหละบ่ให้ไปบ่ให้ค่ามาบ่ให้ของเลยขอให้อยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนได้
อาสาธุเนาะ
โดยโดยเอ้า
โดย
ที่ว่าผ่านมาก็ช่วยมาก็หลายเลย
อ่ะคิดสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่น
โดย
สาธุอ่
ปรารถนา
เด้
าโดยโดยคือกันเด้อชุมเจ้ากันเด้อ
อเนาะ คือกันคือกันคือกัน
โดย
เลย
มีแต่หักษาเอาเนาะคือเฮาเว้าแหละ
โดย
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 เฮ็ดสร้างให้แต่ก็หักษาให้มัน อยู่นำเฮาให้มีความสุขเป็นเช่นลูกเช่นหลานเฮาพุ่นแหละ
โดย
แม่น
เนาะ
โดย
อ่า
เอ้า
ให้ไปชุ่มให้เย็นแล้วเฮือนหลังนี่ อันนี้ต้นไม้หักก็เริ่มปลูกเนาะกำลังสิใหญ่ได้นี่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
มีแต่มันหักษาแบบเฮาปลูกต้นไม้ใส่ปุ๋ยใส่หยังอะแหละ
โดย
หดน้ำมา
อ่ารดน้ำใส่ปุ๋ยได้กันก็งามต้นไม้
ดุๆเนาะ แม่นมันก็ใหญ่ไว
เฮาก็คือกัน เฮาได้เฮาก็ เพิ่นก็มอบให้เฮ็ดหักษาเอาคือผักนี่อยากปลูกปลูกรถเฮาอยู่นี่เบิดมืออยู่ตอนนี้เจ้าอยากปลูกได้ก็ปลูกรถคิดว่าปลูกได้นะ
โดย
ปลูกรถตอนนี้ปลูกไปเลยรถก็ได้ อ่า คันปลูกได้
ในมักบวบเริ่มปลูกน้ำ <laughs> ในบวบก็ได้
ปลูกปลูกแล้วบ่
โดย
เพื่อผักบัวผักหอม
โอ้ปลูกยามผลก่อนตัวนี้ตัวนั้นมันคันว่ายามแล้งอยากปลูกได้
หอมป้อม
ปลูก
เพอยามนี้มันฝนตกใส่มัน
ปลูกมะเพ็ดเด้ปลูกเพชร
อืมหมัก
มัน
อ่าปลูก
กอก
เปื่อย
เพชรบางอย่างใส่อ่ะ
หมักเพชร
มักเพชรก็ได้อยู่
อ่า
เพราะเราบ่ได้ซื้อ
หรือว่าหมักหุ่งนี่สำคัญ
มักมักหุ่งนี่สำคัญอยากได้อยู่
กินตามหมักหุ่งนี่ปลูกรถแถวอยู่เพื่อนอยู่ดินเก่าบ่มีบ่คนมาปลูก
กุมหุ่งนี่เริ่มสิเริ่มหว่านใหม่แล้วซื้อในมันมาหว่านใหม่
บ่มี บ่มีอยู่เรือนอันนั้นแบบ
อื
อืม
ปลูกบ่ได้นะดินตัวนั้นปลูกก็มันตาย
ม โด
มัน
มันเป็นน้ำดิน
โดย
ชอบปลูกเด้อ
อีกหนึ่งมันยำยำแรงนะมันอันมันตายยำแรงตายใช้ยำแรงทำนี้
โดยโดย ชอบมาปลูกเพราะว่า คือว่าบัดแรกเขาก็ได้กินเบิดเด้เพราะว่าเขาสิได้อยู่นี่อยู่แล้ว
แม่น
โดย
เพราะว่าเรามา
มันมีหัวซะก่อนจึงปลูกได้บางหุ่งนี่
ตำเนาะเนาะ มา
อืม
ผมงัวมันเลาะ
ตอนเที่ยงสิ
<laughs> มือหนึ่งสามลบอยู่นี่
บ่มีแนวกินก็ตำบักหุ่ง
โอ้งัวมีบ่แท้ดิกะ
โดยโดย
โดย
งัวมื้อเช้ามันมาแต่ดึก
อืม
เว้ยพวกโบกมันยังบ่ขึ้นคาเดียวมันกัดนี่แต่ฮอดถึงกัดถึงเหยียบ
จักหน่อย ออกมานี่มาหากินน้ำ
คือว่ามีมีอยู่บ่อันคือว่าอันไม้เล็กน้อยอันเก็บมาตอนนั้นนั่น
ก็ตึก
เห็ดหัวน้อยๆก็ได้เห็ดหัวตัวเขาปลูกนะ
โดยโดย
เห็ดหัวที่ว่าเขาปลูกปลูกนั่นปลูกนี่ใส่ก่อนพอกันงัวไว้นะ
โดย โดยมีอยู่
มันมีอยู่อันน่ะห้าวกองอยู่หั่น
โดย แมนไปแล้วได้นำมาจับก่อนนะฮะจึงเห็ดหัวใหญ่เลย
โดย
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 เอาแบบนั้นซะ อ้าวประมาณนี้แหละฮ้อนนี่ได้บ่
งั้นมานี่เนาะ
โดยเอ้า
ไหวเลย
โดย
สบายดีเด้
อ่า
สบายดีเด้
อสบายดี
โดยสบายดีสบายดีละ
อ สบายดี
สบายดีลูกสบายดีไว้
สบายดี
ลุกมาก่อนดูดนม
สบายดี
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 เอาไม้มาค่อยเอาไม้มาค่อย
เอาออกเอาออกสบายดีไหม
นี่แหละ
สบาย
ไว้
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ดีไหมสบายดีอ่า
เออเนาะพี่น้องเอ้ย
พอบ่เหงาน้ำผู้เดียวเลยเนาะ
<laughs> พอได้หัวพอได้หยอกน้ำเนาะ
เอา
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะก็ถือว่าสำเร็จไปอีกหนึ่ง ขั้นตอนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับอ่าปูนพี่น้องเอ้ยเอ้ยขอโทษพี่น้องสำหรับดินบล็อกพี่น้องเอ้ยก็ถือว่ามาส่งมาที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นเบิดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณอ้ายที่เพิ่นอยู่เบื้องหลังเฮามาโดยตลอดเนาะพี่ออด ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเดินทางตลอดปลอดภัยบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง อ้ายให้พ้องนอกมาคำนี้ก็ขอให้กลับคืนไปหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุแต่ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปน้องตูไซเนาะ ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เบิ่งแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้น้องตูไซแน่พี่น้องเอ้ย โดย หากเรามีผู้ใหญ่ใจบุญทางใดเนาะ อยากช่วยเหลือสมทบทุน สร้างเฮือนให้ทางอ่าสามีคือว่าสาวโมเนาะพี่น้องเนาะก็ติดต่อมาหาน้องตู้ชายได้เด้อพี่น้องเอ้ย น้องตู้ชายก็ยินดีสิเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลาพี่น้องไปก่อน สบายดีสบายดี พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ